ไปดูกรณีของเมืองไทยแคปิตอลล่าสุดนะฮะ
ครับ
รายงานผลประกอบการงวดปี 2565 ออกมา ดูแล้วเนี่ยหนึ่งประเด็นปัญหาที่ MTC ยังคงประสบอยู่
ครับ
นั่นคือการตั้งสำรองนะครับหรือในภาษาบัญชียุคใหม่ตามมาตรฐานบัญชีใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าการบันทึกผลขาดทุนด้านเครดิต
อืม ครับ ฮะ อา
ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น
ครับ
ก็ดูแล้วยังคงเป็นสาเหตุสำคัญที่กดดัน
อือฮึ
ผลประกอบการในภาพรวมของ MTC อยู่ครับ
นะครับก็ไปดูเบื้องต้นก่อนนะครับเอาในส่วนของรายได้ก่อนนะครับถ้าดูจากปี 264 ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีการเติบโตนะครับโดยปี 65 นะครับมีรายได้นะครับอยู่รายได้รวมนะครับอยู่ที่ 20,069 ล้านบาทก็ถือว่าเพิ่มขึ้นประมาณสัก 25% นะเมื่อเทียบกับปี 64 ที่มีรายได้อยู่ที่ 16,000 กว่าล้านบาทนะครับแต่กำไรนะฮะตัวเลขของกำไรสุทธิเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 3% เท่านั้นเองนะครับจากปี 64 เนี่ยเขามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,945 ล้านบาทก็มาอยู่ที่ระดับ 5,093 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นแค่ 148 ล้านบาทหรือประมาณแค่ 3% เท่านั้นเองอันนี้ในส่วนของมันมีความแตกต่างนะรายได้ดูเหมือนเพิ่มขึ้น 25% แต่กำไรเพิ่มขึ้นแค่ 3% นะครับตรงนี้มันก็อย่างที่คุณอาพูดถึงเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วต้องมาร์คหมายเหตุไว้นะครับเพราะว่าผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยในปี 65 เนี่ย 2,433 ล้านบาท อันนี้เพิ่มขึ้นจากปี 64 ที่ตอนนั้นเขามีผลขาดทุนด้านเครดิตตรงนี้ประมาณสัก 748 ล้านบาทเท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมา 1,685 ล้านบาทหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็226% ด้วยกันนั่นเองนะครับ นะฮะ
ก็ตรงนี้ก็คงต้องตั้งคำถามแล้วนะครับถึงตัวเลขผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นที่มันปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย
ครับ
ว่ามันเป็นผลสืบเนื่องมาจากสาเหตุอะไร
อืม
นะครับแต่ก็อย่างที่เราเคยหยิบยกมานำเสนอกันเนี่ย
ครับ
ว่าด้วยวิธีการ บันทึกรายได้
อืม
ด้วยวิธีการสร้างการเติบโต
ครับ
ด้วยวิธีการ รักษา ไว้ซึ่ง
อือฮึ
ตัวเลข NPL ในระดับต่ำ
ครับ
ของ MTC ในอดีตเนี่ยพอมาเจอมาตรฐานบัญชีใหม่
อืม ครับ
นะฮะมันก็กลายมาเป็นแรงกดดัน
อืม
นะต่อผลประกอบการในภาพรวมแล้วก็คงจะต้องใช้เวลาอีกหลายไตรมาสในการที่จะสะสาง
ครับ
ผลิตผลที่เกิดขึ้นจากวิธีการเดิมที่เขาเคยทำในอดีตมา
อืมครับ
นะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผลประกอบการคงจะเป็นลักษณะทรงตัวเช่นนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะสำหรับทาง MTC
อืม
ก็ผมว่าดูตัวเลขอย่างที่กราบเรียนนะฮะคุณสุภชัยซึ่งมันชี้วัดถึงการตั้งสำรองเนี่ย
ครับ อืม
ยังเหลืออีกจำนวนไม่น้อยเลยนะ ที่คงจะต้องไปทยอยสะสางกันต่อ
ครับ อาใช่
ในไตรมาสต่อๆไป
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะดูจากตัวเลขกำไรเนี่ยคือต้องยอมรับนะครับว่าถ้าย้อนหลังไปประมาณสัก4-5ปีที่แล้วนะกำไรแต่ละปีของ MTC เนี่ยโต 40-50% เลยนะ
โตสั่งได้เลย
ได้เลยนะอย่างต่ำ 30% อ่ะกลมๆนะ
ส่งสัญญาณจะโต30ก็โต30 40ก็40 50ก็50คือโตสั่งได้
อา ครับ ใช่ โตสั่งได้
เช่นเดียวกับนี่แหละฮะเขาเรียกว่าอัตราส่วนสินเชื่อที่มีการด้อยค่า
อืม อือฮึ
ด้านเครดิตต่อสินเชื่อรวมก็คือสัดส่วน NPL เนี้ย
อาๆๆๆครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นี่อย่างเทพเลยนะ
อือฮึ อาๆๆ
MTC นี่ทำได้เปอร์เซ็นต์กว่า
อาๆ
เปอร์เซ็นต์ต้นๆเปอร์เซ็นต์กลาง
อาเลวร้ายสุดไม่เกิน2%อะ
ๆไม่เคยถึงนะ
ไม่เกิน ไม่เคยเลยไม่เคยนะ
เขาเปอร์เซ็นต์กว่ามาตลอดอัตราส่วน
เออๆ
NPL เนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าอย่างเทพเลยเพราะอะไรทราบไหมฮะ
ครับ
คือเราก็หยิบยกเอาตัวเลขนี้ไปเทียบเคียงกับแบงก์
ครับ
ซึ่ง MTC นี่เป็น non bank ถูกไหมงั้นคอนเซปต์ของแบงก์กับ
อา
non bank เนี่ยมันต่างกันแค่ความเสี่ยงของสินเชื่อที่ปล่อยออกไป
อืม ครับ
งั้น non bank ปล่อยสินเชื่อที่มีความเสี่ยงสูงกว่า
อืม
เขาก็ต้องมีอัตรากำไรที่สูงกว่า
อาใช่
ถูกไหมก็คือมีดอกเบี้ยที่สูงกว่า
อืม
แบงก์เองปล่อยสินเชื่อที่ความเสี่ยงต่ำกว่า
ครับ
ก็มี ดอกเบี้ย
อือฮึ
นะในระดับที่ต่ำกว่าแต่มันก็ว่ากันไปตามหลัก
อาใช่
high risk high return
อืม
แต่ทีนี้พอบอกว่า
อือฮึ
อัตราส่วน NPL ของ
<chuckles>
non bank
อา
มันดันดีกว่าแบงก์นี่สิ
เออๆ
มันก็ชักจะแปลก
อาๆๆ
พอแปลกเนี่ยเราก็เลยต้องบอกว่า โอ้โห
อืม
MTC นี่อย่างเทพนะเป็น
อา
non bank แต่ NPL ดีกว่าแบงก์
อาเออใช่ๆเออ
เทพจริงๆ
เออ
เพราะแบงก์ก็ 2% กว่า บางแบงก์ล่อไป 3% ใช่ไหมฮะหรือถ้าจะไปเทียบเคียงกับ
อืมๆๆครับ ครับ
peer คือผู้ที่ประกอบธุรกิจ ในกลุ่มเดียวกันเนี้ย
อาๆๆอา
อย่างศรีสวัสดิ์ พวกก็กดไป 4% กว่า
อาใช่ๆเออ
เคยถึง 5% ไหมศรีสวัสดิ์นี่
4% ประมาณ4ปลายๆ
4 ปลายๆนี่4ปลายๆถามว่าแปลกไหมผมว่าไม่แปลกที่เป็น
5นี่ยังไม่เคยเห็นนะยังไม่ถึงยังไม่ถึง อืม
non bank และ 4 ปลายๆของ
อืมๆ
non bank ไปเทียบกับ2 กว่าๆ
อืม
ของแบงก์
ครับ
มันก็เป็นสัดส่วนที่ดูแล้ว
อือฮึ
สมเหตุสมผล
อืมๆ
แต่พี่ MTC นี่ทำธุรกิจ
อือฮึ
non bank เหมือนกับศรีสวัสดิ์แต่เขาแค่เปอร์เซ็นต์กว่า
อืม อืม เออๆๆ
แต่เท่านั้นแหละฮะพอมีการ
ครับ
บังคับใช้มาตรฐานบัญชีใหม่
อือฮึ
ตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมานะถ้าผมจำไม่ผิด
อาๆใช่ๆๆ63
62 หรือ 63 เนี่ย
63 ครับ
นะฮะเราก็ได้เริ่มเห็นตัวเลข NPL
อื้อฮือ
ที่มันกระโดดขึ้น
อืม
แบบโพนทะยานเลยนะ
ครับ
จากเปอร์เซ็นต์กว่ามา 2% กว่า
อา
อย่างล่าสุดนี่
ครับ
งวดสิ้นปี 65
อืม
2.91%
อาอันนี้ใกล้เคียงกับใน tier เดียวกันนะในกลุ่มเดียวกันนะ
ก็ยัง
ยังใช่ไหมครับ เออเขากลุ่มเดียวกันประมาณ
ที่ศรีสวัสดิ์เขากดไป4กว่า
4% อ๋อก็ยังห่างกันอยู่หน่อยเนี่ยยังไปได้อีกยังไปได้อีกยังไปได้อีก
โอ้โห ห่างกันอยู่เปอร์เซ็นต์กว่าเปอร์เซ็นต์กว่าในธุรกิจแบบนี้เยอะมากนะคุณสุภชัยฮะเพราะลองคิดดูปล่อยกู้
โอ้ เยอะเยอะ เออเออเออ ครับ
300,000 ล้านเงี้ย
อืม เออ
300,000 ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งนี่ 3,000 ล้านนะ
โอ้โอ้เออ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 นะครับ
ลูกพี่ เยอะนะ
เออเออเออ
ฉะนั้นเนี่ยบอกว่า 2.91% มันเพิ่มขึ้นจาก
อืม
1.39% เมื่อสิ้นปี
อืม อื
64 นะฮะแต่ถามว่าไอ้
ม ครับ
2.91 ตรงนี้มันใกล้เคียงกับ tier เดียวกันแล้วหรือยัง
อ่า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 โอเค
นี่เลยเป็นที่มาของการที่ผมจึงมองว่ามันยังต้องใช้เวลาอีกหลายไตรมาส
ครับ อืม
กว่า MTC จะสะสาง
อืม ครับ
ไอ้ของเดิมที่ทำเอาไว้เนี่ย
อืม
ให้มันสอดคล้องแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานบัญชีใหม่
อ๋อ
ให้ได้จนสะเด็ดน้ำนะฮะเราก็คงต้องเห็นการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นเช่นนี้ไปอีกเรื่อยๆสักระยะหนึ่ง
อ๋อ อืมนะครับถ้าดูแบบนี้ NPL เริ่มเพิ่มขึ้นแบบนี้ตั้งสำรองแบบนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะผมไปดูตัวเลขอัตราหนี้สิน ต่อผู้ถือหุ้นเนี่ยเอาง่ายๆคือ DE เนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณสัก 3.4 เท่าแล้วนะ
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ MTC ไม่มีพ่อไม่มีแม่เป็นแบงค์นะก็คือไม่ได้มีแบงค์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยแบบนี้เนี่ยDE
อืม
3.4 เท่าณสิ้นปี 65 ที่ผ่านมามันก็นำไปสู่เอาแบบนี้ดอกเบี้ยต้องโดนขึ้นอีกหรือเปล่าไง
อืม
แล้วเรามาดูจากกำไรที่เติบโตแค่ 3%แบบนี้โอ้โหต้นทุนทางการเงินจะเพิ่มขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
อืม
นะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะต้องเฝ้าระวังไว้สักนิดหนึ่ง
อือหือ
สำหรับ MTC นะครับนี่ก็หยิบยกงบการเงิน
ครับ
ในงวดของไตรมาส 4 แล้วก็ทั้งปี 2565 มานำเสนอกันคุณสุภชัยครับ
ครับ